พ่อน้องชมพู่โดนตำรวจเรียกด่วนไร้เงาสาวิตรีออกมาถึงกับเครียดหนัก ความคืบหน้าล่าสุดพ่อน้องชมพู่หรือนายอนามัยวงศรีชาโดนตำรวจเรียกสอบเดี่ยวไร้เงาแม่สาวิตรีอยู่เคียงข้างซึ่งได้เข้าไปเป็นชั่วโมงกว่าๆและพอออกมานั้นก็มีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดและไม่มีการเปิดเผยถึงสิ่งที่โดนเรียกเข้าไปแต่อย่างใดและนับว่าเป็นครั้งแรกที่พ่อของน้องชมพู่โดนเรียกสอบเดี่ยวโดยก่อนหน้านี้จะโดนเรียกสอบพร้อมกับสาวิตรีนั่นเอง เมื่อช่วงวันที่ 24 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมา ในขณะที่โลกออนไลน์มีการตั้งข้อสังเกตจากทนายอัจฉริยะหรือนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมบอกว่าคดีน้องชมพู่ตำรวจใกล้จะปิดคดีแล้วเพราะศพมี DNA เด็กเพียงผู้คนเดียวตนกล้าเอาหัวล้านเป็นประกันได้ สำหรับหลักฐานที่ตำรวจเก็บได้นั้นมีรายละเอียดดังต่อไปนี้เส้นขนตกบนศพรอยนิ้วมือรถของเล่นรอยนิ้วมือถุงขนมที่ตกอยู่บนเขารอยนิ้วมือแหวน รอยนิ้วมือกล่องนมต่างๆนั่นไม่พบ DNA ของคนร้ายแต่อย่างใด งานนี้คนร้ายอาจจะจับตัวไม่ได้ ทั้งนั้นในเรื่องการจับคนร้ายนั้นหากจับไม่ได้เพราะไม่มีหลักฐานใดที่จะเชื่อมโยงไปได้เลยอาจจะทำให้คนในหมู่บ้านกกอกไม่ปลอดภัย งานนี้ก็ทำให้ซึ่งในตอนแรกนั้นทุกคนต่างหวัง DNA ในหลักฐานดังกล่าวแต่สุดท้ายกลับไม่พบ พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลมองว่าอาจจะไม่เจอ DNA ของคนร้ายจึงมาขอกล้องหน้ารถของน้าเสริมเพราะว่ากล้องหน้ารถหรือกล้องวงจรปิดเป็นพยานวัตถุที่สำคัญส่วนหนึ่งจะเห็นภาพคนร้าย คิดว่าตำรวจคงไม่มี DNA ของคนร้ายจึงไปเอาหลักฐานกล้องหน้ารถบ้านน้าเสริมเนื่องจากบ้านติดกันน้าเสริมเป็นคนสำคัญของคดีนี้ที่ให้ข้อมูลสำคัญได้ควรไปตรวจกล้องหน้ารถตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้ว ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูลประธานกรรมการสถาบันอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรม วิทยาลัยรัฐกิจ มหาวิทยาลัยรังสิต มองว่าอะไรที่สามารถเป็นหลักฐานสืบไปถึงตัวคนร้ายได้ ตำรวจก็จะนำมาพิจารณาทั้งหมด หากกู้ไฟล์ภาพได้ก็จะมีประโยชน์อย่างมาก เพราะบริเวณนั้นไม่มีกล้องวงจรปิด แต่หากกู้ไฟล์ภาพไม่ได้ ตำรวจก็จะไปหาเบาะแสในส่วนอื่นๆ เช่นเดียวกับนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญยลักษณ์ หัวหน้ากลุ่มงานนิติเวช โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ มองว่าหลังจากที่ขึ้นไปเก็บหลักฐานบนเขา ตนยืนยันได้ว่ามากถึง 90% เด็กอายุเท่านั้นไม่สามารถเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้อย่างแน่นอน ส่วนประเด็นที่บอกว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะพักคดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูล ประธานกรรมการสถาบันอาชญาวิทยา และการบริหารงานยุติธรรม วิทยาลัยรัฐกิจ มหาวิทยาลัยรังสิต มองว่าแต่ละคดีมีความยากง่ายต่างกัน บางคดีคนร้ายไม่ทิ้งร่องรอยไว้เลย อย่างเช่นในต่างประเทศ คดีของ FBI ก็เคยมี โดยเจ้าหน้าที่จะเรียกคดีแบบนี้ว่า คูเคส แต่ไม่ได้หยุดสืบสวน เพราะอนาคตอาจจะมีเทคโนโลยีมาพิสูจน์ได้ว่าคนร้ายเป็นใคร ถ้า DNA หรือหลักฐานยังไม่ชัด ก็ยังไม่ออกหมายจับ อาจจะผ่านไป 3-5 ปี ทั้งนี้ในบ้านเราสำนวนคดีจะเก็บตามแฟ้มบุคคล หากตำรวจนายนั้นย้ายไปสังกัดอื่น คนที่มารับงานต่อก็จะต่อยาก แต่ถ้าจัดเก็บเป็นระบบการทำงานก็จะง่ายมากขึ้น พันตำรวจเอกสุรโชคมีความเห็นว่า คดีนี้คนร้ายทำงานเป็นทีม แล้วมีเวลาเตรียมการมาก เพราะทำงานคนเดียวทำไม่ได้ อีกทั้งตนมองว่าไม่ควรพักคดี วิธีการคือควรมาเริ่มต้นใหม่ ควรที่จะขอพนักงานสอบสวนฝีมือดี จากกองปราบปราม และควรตั้งเงินรางวัลให้สูงเข้าไว้ มีการจัดฉาก เชื่อ แบกเด็กขึ้นเขา ทำคนเดียวไม่ได้ คนในครอบครัวรู้เรื่องนี้ดี และเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมา ทางทีมข่าวเดินทางมาพบกับนายตุง สงวนนามสกุล ชาวบ้านในพื้นที่ และเป็นเจ้าของสวนยาง ที่เจอเสื้อสีส้มซุกอยู่ เปิดเผยว่า ส่วนตัวไม่ทราบว่าตัวอักษรย่อสอเสือ หรือต่อเต่าเป็นใคร ซึ่งตนไม่ได้มีความกังวล ถึงแม้ตนจะชื่อขึ้นต้นด้วยต่อเต่า ที่ตนไม่กังวล เพราะมั่นใจว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ทั้งนี้ ส่วนตัวแล้ว ตนก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร เพราะในครอบครัวของน้องชมพู่ ก็มีสอเสือกับต่อเต่า ตนไม่รู้ว่าหมายถึงใคร ก็คงเป็นเรื่องธรรมดาของการบอกอักษรย่อ คนที่ชื่อสอเสือกับตอเต่าก็ไม่มีใครออกจากหมู่บ้าน ตอนนี้ตำรวจก็ไม่ได้มาหาตน ตนคลายกังวลไปมากไม่เครียดและไม่กังวลแล้วจึงสามารถออกมาใช้ชีวิตและไปทำงานได้แล้วส่วนตัวคิดว่าหากตำรวจหาตัวคนร้ายไม่ได้ผ่านมาขนาดนี้ก็ควรพักคดีได้แล้วหรือออกไปทำงานได้ปกติแล้ว ต่อมาทีมข่าวได้เดินทางมาพูดคุยกับนายแต่เจ้าของร้านขายของชำเปิดเผยว่า แม้จะมีอักษรย่อตัวต่อว่าอาจจะเป็นคนร้ายแต่ตนก็ไม่ได้รู้สึกกังวลแต่อย่างใดเพราะหลังเกิดเหตุตนก็ไม่ได้หนีไปไหนและตนก็มีความมั่นใจว่าอักษรต่อเต่าไม่ใช่ตนแน่นอนซึ่งก่อนหน้านี้ตำรวจก็เคยเข้ามาสอบถามข้อมูลอยู่เรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้เชิญไปสอบปากคำแต่อย่างใด นายแต่กล่าวต่อว่าตอนนี้คดีผ่านมามากกว่า100วันแล้วแต่เรื่องพักคดีนั้นตนมองว่าเรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ตำรวจ และพ่อแม่ของน้องชมพู่ว่าจะพักคดีหรือไม่ ส่วนตนไม่ขอแสดงความคิดเห็น อย่างไรก็ตามกรณีมีนักวิชาการบอกว่าอาจจะต้องสอบสวนใหม่ตนมองว่าถ้าหากต้องมีการสอบสวนใหม่ชาวบ้านก็อาจจะจำข้อมูลไม่ได้ทั้งหมดแล้วหากตอบผิดพลาดก็อาจจะทำให้ส่งผลไม่ดีต่อชาวบ้านซึ่งตนก็ไม่เห็นด้วยถ้าหากจะมีการสอบปากคำใหม่เพราะชาวบ้านก็ไม่ไหวแล้ว ต่อมาทีมข่าวเดินทางมาที่ร้านโชคดำรงทองเฟอร์นิเจอร์ซึ่งเป็นร้านค้าเฟอร์นิเจอร์ในพื้นที่ตำบลหนองแคนอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารอยู่ห่างจากบ้านกกอกประมาณ60กิโลเมตรโดยทีมข่าวได้พบกับนายเรวัตประกิ่งคนขับรถเร่ของเฟอร์นิเจอร์เปิดเผยว่าตนเดินทางไปในหมู่บ้านกกอกจริงในวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ตนไปกัน2คนโดยตนเป็นคนขับตนเข้าไปในซอยบ้านชมพู่จริง และเห็นผู้ชายบ้านหลังสุดท้ายซ้ายมือตอนนั้นเห็นยืนอยู่ข้างๆรถอีแตนก็ไม่เห็นทำอะไร ส่วนตัวไม่ทันสังเกตผู้หญิงว่ามีคนอื่นๆอีกหรือไม่ตอนนั้นมีรถเข็นแบบที่ร้านตนมีจอดอยู่ซึ่งเป็นรถเข็นหญ้าของน้าเสริม ตอนนั้นรถคันดังกล่าวจอดอยู่ข้างทางแต่ขวางถนนทำให้คนงานที่นั่งรถมากับตนลงไปเข็นออกโดยรถคันดังกล่าวจอดอยู่บ้านหลังก่อนถึงบ้านน้องชมพู่ในรถไม่มีหญ้าไม่มีอะไรในรถ ส่วนรถจักรยานยนต์จอดอยู่ขอบทางจริงแต่ไม่รู้ว่าเป็นรถใครที่บ้านหลังสุดท้ายก็มีแต่ผู้ชายที่ยืนดูเฉยๆส่วนเวลาที่ตนเคยบอกไป 9:30 น.ตนก็คาดการณ์และกะเอาเวลาเอาเอง ตนไม่ได้ดูเวลาจริงๆหากป้าแตนบอกว่าช่วงเวลานั้นเป็นเวลาหลัง 10 นาฬิกาก็มีโอกาสเป็นไปได้ตนไม่ได้ดูนาฬิกา ส่วนคนชื่อน้าเสริมตนไม่รู้จัก ทีมข่าวเปิดภาพให้ดู ซึ่งนายเรวัตระบุว่าน่าจะใช่คนเดียวกัน ลักษณะอ้วนหน่อยๆ ซึ่งหน้าตาตนจำไม่ได้แน่ชัด วันนั้นตนยืนยันว่าไม่เห็นใคร ไม่เห็นเด็ก ไม่เห็นผู้หญิง เพราะตนไม่ทันสังเกต ส่วนรถเฟอร์นิเจอร์แถวนั้น ก็มีแค่ร้านที่ตนขับรถให้ร้านเดียว ทีมข่าวเดินทางมาสอบถาม นางสมพรหลาโพ ป้าของน้องชมพู่ เปิดเผยว่า วันที่ 11 พฤษภาคม 2563 วันที่ชมพู่หาย หลังจากตนทราบเรื่องจากน้องสดิ้งแล้ว ตนก็โทรศัพท์หาแม่ชมพู่ แต่ไม่รับสาย จากนั้นก็ขี่รถออกไปที่บ้านชมพู่ ตนเห็นรถขายเฟอร์นิเจอร์ โดยตนเข้าไปในซอยบ้านของน้องชมพู่ก่อน จากนั้นก็จอดรถขวางอยู่ถนนหน้าบ้านน้องชมพู่ ตนก็ตะโกนเรียกหาน้องชมพู่ จากนั้นรถเฟอร์นิเจอร์ก็เข้ามา คนที่มากับรถเฟอร์นิเจอร์ก็ลงมาเข็นรถเข้าข้างทาง ตอนนั้นตนยังทักทายกับรถเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งบอกว่าเดี๋ยวขยับรถให้ แต่รถเฟอร์นิเจอร์ก็ลงมาเข็นรถตนเข้าข้างทางให้ ช่วงเวลานั้นน่าจะประมาณ 10:02 น.ถึง 10:06 น.ส่วนตัวไม่แน่ใจว่ามีรถเข็นหญ้าน้าเสริมจอดอยู่หรือไม่ ตนไม่ได้มองน้าเสริม ตนได้คุยแต่น้าตาย เพราะตนเรียกน้าตาย จากนั้นก็มายืนคุยที่ต้นมะม่วงหน้าบ้านชมพู่ ตนคิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่รถเฟอร์นิเจอร์ผ่านไปก่อน แล้วน้าต่ายถึงลงมา แต่จุดนี้ตนไม่แน่ใจ ที่ตนเข้าไปบ้านน้องชมพู่ ตนเรียกหาหลาน จากนั้นก็ทักหาภรรยาของนายแอม ซึ่งอยู่ข้างๆบ้าน เมื่อออกมาก็ไม่เห็นรถขายเฟอร์นิเจอร์แล้ว ส่วนตัวไม่แน่ใจว่าน้าเสริมอยู่จุดไหน ตนได้คุยแต่กับน้าตาย จากนั้นน้าตายก็โทรศัพท์หาแม่ของน้องชมพู่ ซึ่งเคยบอกเวลาไว้เวลา 10:06 น.